ขนลุกเป็นจังใดมาจังใดเมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดของครูภูศรีวิไลแน่พี่น้อง
ครับ
เรียกว่าสองราชินีของฝั่งไทยและกับฝั่งลาวน้องธิดาลาวนำผลงานเพลงของเพิ่นมาขับร้องบนเวทีเมื่อคืนนี่อ่ะผู้ใดได้ฟังแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีค่ะ
สบายดี
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
อืม กับพยาพาคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้อง
โอ้ยเป็นจังได๋พี่ผาน
ครับ
เสียดาย
อืม
ไลฟ์สดจบเร็วไปจักหน่อย
อ
แม่นืบ่ครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะสามสิบแปดนาทีบ่ถึงสี่สิบปานใดแอดมินน้อยเข้าไปเบิ่งเมื่อคืนนี่แต่ขนลุกพี่น้องน้องธิดาลาวเอ่อนำทีมว่าซั่นเถาะบ่ว่าสิเป็นพี่ไอซ์พี่ปรารถนาพี่
ม อืม เค
พี่เคแม่นบ่เมื่อคืนนี่ขึ้นร้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเสียดายว่าเวลาเพิ่นจำกัดได้ร้องเฉพาะน้องธิดาลาว
อืม อืม
หลายผลงานเพลงนำกันบ่ว่าสิเป็นจากใจคนลาวแม่นบ่แล้วก็หอบฝันข้ามโขงแต่มีสองผลงานเพลงหลังๆนี่พี่ผาน
อืม ครับ
ที่น้องธิดาลาวมีการหยิบยกมาร้อง
อืม
นั่นก็คือเพลงของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
น้ำตาหล่นบนที่นอน
น้ำตาหล่นบนที่นอนแม่นบ่
ครับ
อ่าเป็นจังใดสุดยอดหลายๆคนก็ว่านี่ล่ะราชินีหมอลำของฝั่งไทย
อืม
บาทที่นี่พญผานบ่ท่านได้หมดขนลุกรอบสองพญผาน
ครับ อืม
น้องธิดาลาวเอาผลงานเพลงของเอ่อคุณแม่อินแต่งแก้วบัวลาถือว่าเป็นราชินีในวงการหมอลำฝั่งสปปลาว
ครับผม
หลายๆคนอาจสิจำได้หลายคนอาจสิจำบ่ได้เพิ่นเป็นผู้ใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
คุณแม่อินแต่งแก้วบัวลานี่ถือว่าสิว่าไปแล้วก็เอ่อเพิ่นอายุบ่ทันได้หลายดอกเพิ่นคำผานแต่ว่าเฮาก็ยกย่องเพิ่นจังซี่เนาะ
อืม ครับ ถือว่า
ถือว่า
ช่วงที่ อ่า เพิ่นเสียเป็นศิลปินหมอลำที่มีชื่อเสียงของทางฝั่งสปป
ค่ะ อืม
เออ ถ้าสิเว้าไปแล้วก็คือคล้ายๆกันกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แต่ว่า อ่า สำหรับพี่น้องทางฝั่งสปปนี่ เชื่อว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ
อืม
อ่า คุณแม่อินแต่งแก้วบัวลาซะไป อืม
เมื่อคืนนี้แอดมินน้อยเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนไลฟ์สดก็เข้าไปเบิ่ง
อืม
แล้วก็ไลฟ์สดจบไปแล้วก็เข้าไปเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง
อืม
ก็เลยคุ้นๆสำหรับผลงานเพลงนี้อ้ายกินดองซ่องกับบ่ให้
อืม
แม่นบ่เข้าไปเบิ่งคือคุ้นแท้เพลงนี้เป็นเพลงของผู้ใดไปหาต้นฉบับเป็นของคุณแม่อินแต่งแก้วบัวลา
อืม
เข้าไปฟังแล้วแอดมินน้อยตอนที่เพิ่นเสียเนาะพี่น้องเนาะได้มีโอกาสเฮ็ดคลิปของเพิ่น
อืม
ถือว่าเป็นช่วงแรกๆที่แอดมินน้อยกับพ่อคำผานได้มีโอกาสเข้ามาเว้าข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำหมอลำพอดีแล้วก็ช่วงนั้นก็เกิดเรื่องพอดีกับคุณแม่อินแต่งแก้วบัวลา
ครับ
หลากหลายเรื่องเล่าเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นราชินี
อืม
หมอลำทางฝั่งสปป
อืม
เพิ่นมีวงหมอลำของเพิ่นนำพยผานเขาไปฟังแล้วก็ขนลุกขนลุกคือกลับไปฟังเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่ล่ะน้องธิดาลาวเอาผลงานเพลงของเพิ่นมาลองเขาไปฟังต้นฉบับแล้วก็โอ้ยแห่งขนลุกคิดฮอดคิดถึง
ครับ อืม เด้อ แต่ว่าเมื่อคืน เอฟ ซี แฟนคลับเสียงแตก
เสียงแตกแนวใด
จมกันหลาย
จมเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ได้ฟังหน่อยโพดไล่สด
อ๋อ
สั่นไปจักหน่อยว่าซั่นว่า
เพิ่นมีเวลาจำกัดเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็บอกว่าเอาข่อยงง
อืม
<coughs> คือจบจังซี่คือจบจังกับเฮาก็บ่รู้ว่าอ่าอันนี้ไปไปขึ้นวงกับกับศิลปินทางฝั่งสปปว่าซั่นเถาะเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นตกลงพูดจากันแบบใดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิจังใดก็ตามก็ได้เห็นแล้วเมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องธิดาลาวที่ขึ้นเวทีทางฝั่งสปปว่าซั่นเถาะ
อืม อืม อืม
ปกติแล้วเฮาสิเห็นขึ้นหมอลำทางฝั่งไทยเสียงวิหกแน่แม่นบ่อลังการโชว์แน่ระเบียบวาทศิลป์แน่แม่นบ่
ฝั่งไทย อืม แล้วเมื่อคืนนี้เป็นไปตามคาด
เป็นจังไดพะยะผาน
ข้อยว่าแล้ว
เออ
อืม ขนาดมาเล่นอยู่ไทย เอฟ ซี แฟนคลับยังหูจักน้องหลายขนาดนี้
ค่ะ
ไปงานใด เอฟ ซี แฟนคลับขอถ่ายรูปกันเบิ่มเบิ่มแล้วถ้าไปทางบ้านเจ้าของไปทางฝั่งสปปสิขนาดใด
อืม อืม สิขนาดใด
โอ้โห พี่น้องเรียกได้ว่า
เป็นไปตามคาด
ตั้งแต่งานบ่ทันได้เริ่ม
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับทางฝั่งสปปมารอต้อนรับ
อืม อืม
หลายแห่งบ่เฉพาะ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่เท่านั้น
ค่ะ
เอฟ ซี ไว้กระเตาะกระแตะก็มี
อืม
ผู้ใดว่าน้องธิดาลาวเป็นขวัญใจสำหรับผู้สูงอายุบ่แม่นข่อยบ่เชื่อบัดที่นี่
อืม
คือว่าทุกเพศทุกวัยเมื่อคืนนี้มาอ่าขอถ่ายรูปกับน้องเต็มไปเบิด
อืม รุ่นเดียวกับน้องก็หลาย
อืม
คึกคักบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับมารอถ่ายรูปกับน้องหลายตั้งแต่กินข้าวอยู่พุ่นไผคำผาน
เออ
อ่าหลายๆคนก็เบิ่งจากสีหน้าแววตาแล้วเพิ่นก็ตื่นเต้นจังซี่แหม
อืม
เพิ่นก็สิออนซอนเนาะโอ้ยนี่บ่อันศิลปินทางฝั่งเฮาจังซี่แหม
อืมๆไปดังอยู่ทาง
ไปโด่งไปดังอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็สิออนซอนเด้เนาะเอา
เออ แล้วเป็นศิลปินจากฝั่งสปปบ่จักกี่คนเด้ที่ว่ากันว่า เอฟ ซี แฟนคลับทางฝั่งไทยนี่ฮู้จักหลายขนาดนี้ เออ โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่เห็นน้องไปร้องเพลง เสียงสดพี่น้องบ่ได้ด้อยไปกว่าเสียงอัดแผ่นเลย
อืม
เออพยาผานการันตีไปฟังมาแล้ว ขนาดว่าดนตรีนี่เป็นเป็นซาวซื่อๆเด้
อ่า
เครื่องเสียงก็ธรรมดา
อืม
เออ คือว่าบ่แม่นแบบเวทีวงดนตรีเออจังสี่พี่น้องเป็นลำโพงที่ว่าเพิ่นใส่ตามงานวัดธรรมดานี่
อืม
แต่เสียงน้องโอ้โห ผู้ใดได้ยินมื้อนั้นคือว่าขนลุก
พ่อใหญ่คำผานเว้ามาฮอดหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะถือว่าแก้วเสียงของน้องดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมเว้าฮอดเว้าถึงพ่อใหญ่ผานก็คือครูภูกับแม่พึ่งเพิ่นดูแลลูกสาวเพิ่นดีพ่อใหญ่ผานมื้อนั้นเห็นบ่น้ำชาที่มีน้ำแข็งน้ำเย็นอีหยังเพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นแตะเลยเด้
อืม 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 นี่ล่ะเด็กน้อยน้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อ่า อืม
เออ เด็กน้อยก็สิมากินแนวที่มันเป็นของแสลงเกี่ยวกับการใส่เสียงอยู่แล้วคือน้ำหวานน้ำอัดลมน้ำอันนั้นอันนี้เป็นบ่เออ
อืม อืม
แต่ว่าต้องบอกไว้เลยว่านี่คือของแสลงน้ำแข็ง
อืม
เออ น้ำหวาน อืม สิ่งใดที่เข้ากันฮู้บ่
อันใด
บักสม
บักส้ม
บักสมนี่สิดีกับนักร้องมากๆเออบักสมกินลงไปโลดอันใดก็ตามน้ำมะนาวน้ำเอ่อที่ว่าเป็นอิหยังมะขามปงมะขามป้อมนั่นสิกินไป
อืม อืม
ข้อข้อสิดีเสียงก็สิใสแม่น
อืมข้อสิโล่ง อืมเป็นการถนอมเสียงไปในตัวว่าซั่นเถาะ
อืม ข้อยเห็นจังซี่ข้อยอ่อนซ้อนแม่น้อย
ออนซ่อนอิหยัง
ฮะ
ออนซ่อนแนวใด
ข้อยอยากมีโมเมนต์นี้แหม
โมเมนต์ใด
ย่างไปไสคนขอถ่ายรูปจังซี่แหมอีหลีข้อยเห็นน้องธิดาลาวข้อยข้อยข้อยคิดบ่ออกว่าความรู้สึกสิเป็นจังไดเนาะคันแม่นข้อยข้อยคือสิบ่มีหม้องอยู่ว่ะข้อยว่า
โอ้ อืม
เออ
อ่ะเมื่อคืนนี้ก็เรียกว่ามาลัยล้นคอเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องธิดาลาวล่าสุดเนี่ยแหละทางด้านของผู้เป็นพ่อครูภูศรีวิไลก็ออกมาเคลื่อนไหวพยาผาน
อืม
มาลัยธิดาลาวบุญกฐินวัดบัวคำเมืองอาจสะพังทอง
อืม
ขอบคุณเสียชัยพรเล่าเบ้งแม่นัทตะวันนอร์เวย์
อืม อืม
พี่น้องบ้านหนองบัวคำเพิ่นว่า
อืม
อ่าถึงบ้านเซโนโดยสวัสดิภาพเพิ่นมักซื้อบ้านเพิ่นพยาผาน
อืม
บ้านเซโนจังซี่แหม
Say no
อ่าแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องธิดาลาวก็ยังมีภารกิจอยู่เป็นกิจกรรมดีๆพี่น้องแบ่งปันรอยยิ้มบ่ว่าสิเป็นการเอานี่ละขนมไปแจกน้องๆจังสิแหมขนมก็เป็นมาลัยน้ำใจที่
อืม อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับมอบให้ด้านหน้าเวทีนี่ละ
ครับ
มีการแบ่งปันไปซื้อขนมไปแจกให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าซั่นเถาะรุ่นราวคราวเดียวกันน้องๆจังสิแหม
อืม ครับ
น้องๆเยาวชน
เอา
แม่นบ่
แล้วถ้าสมมุติว่าอ่าพี่น้อง อืมทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งสปปนั่นล่ะผู้ใดมีการมีงาน
ค่ะ
เออ อยากให้น้องอ่าไปร้องเพลงหรือว่าไปหยังจั่งซี้
อืม
ติดต่อไสติดต่อทางอ่านี่เลยพี่น้องเพจของอ่าครูภูศรีวิไลเลยเด้อพี่น้องเด้อคือว่าบอกเลยว่าคันไปได้ไป
อืม
ข้อยเชื่อเลยว่าครูภูถ้าไปได้ไป แล้วไปนี่ก็คือบ่มีแต่เรื่องเงินอย่างเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงิน คือนี่แหละความความที่ว่าเป็นพ่อแหม
อืม
สิ่งใดที่สิอ่า ดันให้ลูกให้เต้าแม่นบ่ล่ะเออเฮ็ดเบิดเอาเบิดแม่นค่าโตพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นก็เอา
อืม ถือว่าเป็นการหาประสบการณ์เพิ่ม
อืม หาประสบการณ์
เพิ่มพูนประสบการณ์ไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับเอา
อ่ะ กะนี่ละเห็นน้องเอ่อธิดาลาวนำผลงานเพลงของศิลปิน
อืม
ที่จังใดละเพิ่นผานเคยสร้างชื่อเสียงไว้เนาะบ่ว่าสิเป็นของฝั่งไทยก็ดีหรือว่าฝั่งลาวก็ดีพี่น้อง
อืม อืม
เอามาลองจังสี่เฮากะคิดฮอดคิดถึงเป็นผลงานอ่าเพลงเก่าๆที่ทรงคุณค่าว่าซั่นเถาะ
อืม อืม ครับ
เอาจังซั่นบ่พญาพาน
จังสิบ่ได้เลื่อนหายไป
ค่ะ
อ่ะจังสั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แต่ว่าบ่ได้มีส่ำนี้
อืม
คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ